รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพี่อิงกี้อีกแล้วนะคะ ในรายการจิ๊กซอว์ต่อฝันค่ะ วันนี้พี่อิงกี้อยู่ที่รันเวย์แล้วก็มีเครื่องบินเยอะขนาดนี้ แน่นอนอาชีพในฝันวันนี้คืออาชีพ นักบินนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าสถาบันการบินพลเรือน ที่นี่ฝึกคนให้เป็นนักบินได้ขึ้นบินและบินพาทุกคนไปยังที่หมายได้อย่างปลอดภัย เดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของความฝันกันเลยดีกว่าค่ะ
ในวันนี้เรามีหนุ่มน้อยหน้ามนผู้มากับความฝันอยากจะเป็นนักบิน น้องบัณฑิตอายุ สิบเอ็ด ปี ชีวิตประจำวันของเขาก็คือ ตื่นเช้าไปโรงเรียน ตกเย็นก็ช่วยครอบครัวขายของ เช้าของอีกวันก็ไปโรงเรียน ตกเย็นของอีกวันก็ช่วยครอบครัวขายของเหมือนเดิม แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ที่บัณฑิตได้ขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวต่างจังหวัด ซึ่งการได้ขึ้นเครื่องบินครั้งนั้น ก็เป็นที่มาของความฝันที่อยากจะเป็นนักบินในวันนี้
และตอนนี้เราก็อยู่กับน้องบัณฑิตเจ้าของความฝันของเราแล้ว
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ความฝันจะเป็นจริงแล้ว รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยครับพี่
ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมก่อนที่จะได้ไปเจอพี่นักบินตัวจริง
ใช่ครับ
พี่กี้อยากถามก่อนว่า เราคิดว่านักบินที่ดีเนี่ยจะต้องมีทักษะหรือว่ามี skill อะไรบ้าง
อย่างแรกเลยนะครับต้องมีสติแล้วก็ไม่สายตาสั้นนะครับ
อืม
ไม่กลัวความสูง
อ่า ไม่กลัวความสูง เราไม่กลัวความสูงไหม
ไม่กลัวครับ
เราสายตาสั้นไหม
ไม่ครับ
แล้วเรามีสติไหม
ไม่มีครับ
สติก็ไม่มีเหรอ
<laughs> ไม่มีครับ
เดี๋ยวลองดูว่าพี่นักบินเขาฝึกยังไงกันเนาะ
ครับ
เออ แล้วในวันนี้เนี่ยจะได้เจอนักบินตัวจริงแล้ว เตรียมคำถามอะไรมาถามพี่นักบินไหมครับ
อยากรู้ว่าระบบของการขึ้นลงเนี่ยนะครับ
อืม
ที่ไม่ให้มันชนกันมันมียังไง
อ๋อ
ครับ ใช่แล้วก็มีเทคนิคไหมที่เวลาลงจอดภาคพื้นเนี่ยครับให้มันนิ่มที่สุดใช่
อยากขับเครื่องบินนิ่มๆว่างั้น
ครับ
จะได้เท่ใช่ไหม
ใช่ครับ
จะเอาไปอวดใครหรือเปล่า แต่งั้นเดี๋ยวเราไปเจอพี่เขากันเลย
ครับ
สถาบันการบินพลเรือนแห่งนี้ไม่ใช่แค่ผลิตนักบินเท่านั้นนะครับ เพราะที่นี่มีหลากหลายอาชีพในธุรกิจการบิน เรียกได้ว่าครบวงจรเลยครับ ทั้งในส่วนหลักสูตรงานภาคพื้น หลักสูตรงานภาคอากาศ วันนี้น้องบัณฑิตจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ กับช่วงเปิดความรู้สู่อาชีพในฝัน
อาจารย์นิ้งสวัสดี
อาจารย์มีครับสวัสดี
ครับ
ค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนแล้วคะ
โอเคครับนี่ก็เป็นกองวิชาช่างอากาศยานนะครับก็จะเป็นคนที่คอยดูแลเกี่ยวกับช่างที่จะคอยซ่อมเครื่องบินลำหนึ่งที่ทะยานขึ้นฟ้าขึ้นไปได้
อื
ครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะมีเครื่องบินจำลองให้กับน้องๆนักศึกษานะครับคอยเรียนกันแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นบรรยากาศนะครับที่ในการซ่อมเครื่องยนต์ต่างๆของเครื่องบิน
ม อืม เท่ไหม
โอ้โห ส่วนแรกก็มาเจอกับพี่นักเรียนสายช่างกันเลยนะครับ
เมื่อสักครู่บอกว่าน้องบัณฑิตเนี่ยอยากเป็นนักบินนั้นเครื่องบินเนี่ยจะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
take off ขึ้นไปได้จะต้องเติมน้ำมันนั้นเดี๋ยวลองมาทดสอบกันดูนะครับว่าใกล้ๆเราเนี่ยมีที่เติมน้ำมันอยู่ตรงไหนนะ
โอ้โห
อ่าลองสำรวจดูสิครับ
ไหนช่วยหาสิ น่าจะเติมน้ำมันที่ไหน
ตรงนี้หรือเปล่า
อ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นฝาบิดเพื่อเติมน้ำมัน งั้นน้ำมันของเครื่องบินครับเราเติมไปที่ปีกทั้งสองข้างและนักบินเองเนี่ยต้อง balance การใช้น้ำมันไม่งั้นเนี่ยเครื่องเราก็จะเอียงซ้ายเอียงขวา
อ๋อ
เราต้อง balance น้ำมันให้ดี
คือเราเลือกได้เหรอคะว่าจะใช้จากฝั่งไหน
ได้ครับ ใช่ครับโอเคครับนี่ก็จะเป็นป้ายทะเบียนของเครื่องบิน
โอ้
จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว เอช เอส ก็คือ Hotel Sierra จะคอยบอกว่าเนี่ยคือเครื่องสัญชาติของประเทศไทยนั้นเครื่องบินของประเทศไทยทุกลำจะขึ้นด้วยด้วย
อืม
Hotel Sierra ทุกลำแล้วก็เปลี่ยนสามตัวข้างหลังเอา
แล้วนี่พี่ๆเขาทำอะไรกันอยู่เหรอครับมีหน้าที่อะไรบ้าง
ครับ โอเคพี่ผู้พี่พวกนี้นะครับก็อยู่ในหลักสูตรนายช่างภาคพื้นดินก็คือจะเติบโตเป็นช่างซ่อมเครื่องบินในอนาคตทุกๆ
อืม
flight เนี่ยเราจะต้องตรวจสอบให้ชิ้นส่วนแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของเครื่องบินเนี่ยอยู่ครบถ้วน
อาจารย์ครับอาจารย์ครับอันนี้อะไรอะครับ
อ๋ออันนี้ก็คือเครื่องยนต์ของเครื่องบินนะครับซึ่งส่วนข้างหน้าเนี่ยที่เห็นยาวๆอยู่ตรงนี้ก็คือใบพัดของเครื่องบินซึ่งบางรุ่นเนี่ยก็ทำมาจากไม้ส่วนตัวนี้ทำมาจากเหล็กแล้วพี่ๆเขาก็จะเรียนในการซ่อมบำรุงตัวเครื่องยนต์อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ลูกสูบนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่สูบ
แล้วพี่เขาทำอะไรอยู่เหรอครับ
ที่เขากำลัง ซ่อมอ่าตัว engine อยู่นะครับว่าตัวหัวเทียนต่างๆเนี่ยใช้งานได้ปกติหรือไม่นั้นช่างอากาศยานหนึ่งคนเนี่ยจะต้องทั้งถอดแล้วก็ประกอบคืนให้ครบเหมือนเดิม
อืม
ไอ้เครื่องตัวนี้นี่เป็นของเครื่องบินอันนั้นเหรอครับที่อาจารย์นั่ง
อ่าไม่ใช่ครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ที่เล็กกว่างั้นเครื่องบินฝึกเล็กๆของ Student Pilot ที่ โรงเรียนการบินต่างๆก็จะใช้เครื่องบินเล็ก เริ่มต้นก่อน
ผมเคยไปนั่งเครื่องบินที่โดยสารไปกระบี่อะครับใช่เครื่องยนต์แบบนี้ปะครับอาจารย์
ไม่ใช่ครับเครื่องบินที่น้องบัณฑิตนั่งนะครับจะเป็นเครื่องบินพาณิชย์หรือว่า commercial airplane ซึ่งที่นี่ก็มีเครื่องยนต์อยู่ที่นี่เช่นเดียวกันเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูกัน
อืม
ครับ
ใหญ่กว่านี้
ใช่ครับใหญ่กว่านี้มาก
อยากไปดูนะครับจริง
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปกันค่ะ
เป็นไงครับบัณฑิตใหญ่ไหมครับ
ๆใหญ่ครับ
อืมนี่ก็คือเครื่องยนต์นะครับของเครื่องบินพาณิชย์ที่น้องบัณฑิตนั่งไปที่กระบี่
อื
ของจริงเลยตัวนี้นะครับ
ม
แต่ที่เห็นในเครื่องบินมันเล็กกว่านี้ไม่ใช่เหรอครับ
นี่คือไซส์ของจริงเลยครับงั้นขึ้นอยู่กับว่าเครื่องบินลำเล็กหรือลำใหญ่เขาจะใช้
โห
ค่ะ
สอง engine หรือว่าสี่ engine งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน ตามมาเลยครับ
เครื่องยนต์ที่น้องๆเห็นอยู่เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ของเครื่องบินโบอิ้งนะครับใครที่เคยเห็นตอนนั่งอยู่บนเครื่องวันนี้ได้เห็นกันใกล้ๆเลยครับ
โอเค
โอ้โห
นี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะครับรู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากแล้วระบบต่างๆก็จะซับซ้อนมากกว่าเครื่องยนต์ลูกสูบที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นะครับเพราะว่าเราอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยเราไม่มีแหล่งพลังงานอื่นแล้วนอกจาก engine ที่คอยหมุนให้พลังงานกับเรานั้นระบบต่างๆของเครื่องบินเนี่ยก็จะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
ถ้าเกิดว่าต้องจำทั้งหมดนี้ สู้ไหม
สู้ครับ
<laughs> ทำไมเสียงมันดูไม่ค่อยสู้เลยอะ
มั่นใจแบบเสียงอ่อยๆยังไงก็ไม่รู้นะครับน้องบัณฑิต ในส่วนต่อไปอาจารย์นิ้งแอบกระซิบมาครับว่า น้องบัณฑิตจะได้ลองหัดซ่อมเครื่องบิน มาดูกันครับว่าจะได้ซ่อมเครื่องบินแบบไหนกันนะ
เครื่องบินหนึ่งลำครับที่ สายการบินเขาใช้กันราคาประมาณ สามพัน ล้านบาท
โอ
ซึ่งราคาสูงมากถ้าเกิดเราซื้อเครื่องบินหนึ่งลำมาตั้งจริงๆแล้วก็ให้เด็กซ่อมบำรุงกันปีเดียวครับก็จะพังรุ่นต่อไปก็จะใช้ไม่ได้แล้วเราก็เลยทำการซื้อซอฟต์แวร์ตัวนี้ครับเป็น
้
simulator ในการซ่อมบำรุงส่วนต่างๆงั้นเดี๋ยวบัณฑิตลองเดินไปตรงเครื่องยนต์นะครับ
เป็นแอปนี้ครับเป็นแอปใช่ไหม
ใช่ครับเป็นซอฟต์แวร์ครับเราสามารถกด ลูกศรต่างๆเนี่ยเดินไปยังชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องบินได้หมดเลย เพื่อความสมจริงมากขึ้นนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดเครื่องยนต์ให้กับบัณฑิตดูเนาะว่ามันจะเหมือนกับของจริงที่เราเห็นด้านล่างหรือไม่นะครับอ่านี่ก็จะ
โอ
เปิดเครื่องยนต์ขึ้นมา
้
แล้วเราก็จะซูมเข้าไปดูชิ้นส่วนต่างๆของมันฉะนั้นสำหรับนักเรียนมือใหม่ชิ้นส่วนต่างๆอาจจะยากเกินไปสำหรับเขาเราก็จะโปรแกรมเนี่ยครับมันจะสามารถเปิดขึ้นมาว่าตัวสีดำๆตัวนี้คืออะไรคือ oil tank นี่ก็คือภาพถ่ายจริงๆให้กับนักเรียนนักศึกษาของเราแล้วก็มีคำอธิบายต่างๆซึ่งสังเกตเห็นไหมเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยใช่ไหมนั้นเราก็ต้องฝึกฝนในทางการบินนะครับชิ้นส่วนไหนบัณฑิตรู้ไหมว่ามันปลอดภัยที่สุดถ้าเราเลือกได้เนี่ยเราจะเป็นผู้โดยสารที่นั่งส่วนไหนของเครื่องบินดี
ตรงกลาง
ตรงกลางเหรอ อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะเฉลยให้นะครับนั้นชิ้นส่วนที่ปลอดภัยที่สุดของเครื่องบินก็คือส่วนหางครับ
งั้นคราวหน้าพี่ขอจองที่นั่งหลังสุดเลยนะครับเฮ้ยน่ากลัวจังเลย
นั้นชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องบินเนี่ยก็มีความสำคัญทั้งหมดเลยนั้นเด็กๆที่อยู่ที่นี่นะครับก็จะมีการเรียนรู้ระบบต่างๆของเครื่องบิน
แล้วอย่างนี้มันเปิดได้จริงใช่ไหมครับ
เปิดได้จริงครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะพาขึ้นไปที่บริเวณที่นั่ง
อืม
มันนั่งได้เหรอครับมันไม่มีบันได
<laughs> ขึ้นยังไงดี
นี่ครับประตูก็เปิดเหมือนจริงเลยก็จะมีการเรียนรู้ระบบประตูต่างๆมี
เออ
โอ
ที่นั่ง
้
ว้า
ที่นั่งของเครื่องบิน
ว
เดินทะลุบ่อไปเลยครับ
<laughs> และบริเวณนี้ก็จะเป็น
ห้องน้ำ
ห้องน้ำนั่นเองอ่า
<laughs> แสดงว่าขึ้นจนจำได้แล้วใช่ไหม
ก็จะไม่สมนะ <laughs> อ่าโอเคครับงั้นปกติเนี่ยนักบินก็จะบินสองคนเนาะฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือช่วยกันบินสองคนอ่าเราก็จะมีอุปกรณ์
อืม
system ต่างๆมีจอต่างๆเนี่ยคอย support นักบินทั้งหมด
นี่แค่เริ่มต้นนะครับ ยังได้ตื่นตาตื่นใจกับอุปกรณ์ต่างๆ ขนาดนี้ ในตอนหน้ายังมีความสนุกและตื่นเต้นรออยู่อีกเพียบ รวมถึงเราจะได้คุยกับนักบินพาณิชย์มืออาชีพอีกด้วย อย่าลืมมาติดตามกันต่อในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ